กลับมาติดตามรายการต่อนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปคุยเรื่องการลงทุนในต่างประเทศกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปหากลยุทธ์การลงทุนกันว่าช่วงครึ่งหลังของปี ถ้าใครอยากกระจายการลงทุนไปยังต่างประเทศเนี่ยนะครับ ต้องใช้กลยุทธ์กันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวคุยกันกับคุณนิสารัตน์ชมพูพงศ์ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจัดการการลงทุนนะครับของบล.ดาโอนะครับ อยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับมุมมองของประธานเฟดนะคะ คุณเจอโรมพาวเวลต่อนโยบายการเงิน ตอนนี้เรามองยังไงบ้างคะ เงินเฟ้อสหรัฐก็เริ่มชะลอแล้วด้วยอะค่ะ
ค่ะก็เงินเฟ้อนะคะของสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะตัวอย่างยิ่งก็คือตัว Core PCE ซึ่งเป็นตัวที่เฟดเนี่ยให้ความสำคัญนะคะก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่มีตัวเลขออกมาก็คืออยู่ที่ประมาณ 2.6% year on year เท่านั้นนะคะก็ใกล้เคียงกับเป้าหมายของเฟดมากขึ้นที่ 2% นะคะก็เราก็มองว่าตอนนี้เนี่ยเฟด dot plot เนี่ยก็ที่เฟดมีการประกาศหลังการประชุมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะลดดอกเบี้ยได้1ครั้งในปีนี้นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยตลาดเนี่ยก็คาดการณ์ประมาณ2ครั้งนะคะในปีนี้ก็คือจะเริ่มลดเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่เริ่มลดได้ครั้งแรกเนี่ยก็คือเดือนกันยานะคะแล้วก็ลดครั้งที่2เนี่ยก็สิ้นเดือนธันวาเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะลด 1-2 ครั้งในปีนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับพัฒนาการในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของความร้อนแรงทางด้านเศรษฐกิจด้วยเหมือนที่พอเวลนะคะเขาให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อคืนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มองภาพว่าในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะปรับตัวลดลงเป็นไปตามคาดแต่ว่าในภาพของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยที่มันยังมีความร้อนแรงอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้เฟดอาจจะไม่ได้รีบมากนักที่จะลดดอกเบี้ยนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยเราเริ่มเห็นว่าตัวเลขของสหรัฐเนี่ยมันเริ่มลดความร้อนแรงลงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ unemployment rate นะคะซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ FOMC ให้ความสำคัญในเรื่องของการจะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยอย่างตัวเลขการว่างงานเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณ 4% ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ target ที่ตัวของเฟดเขามองไว้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของ PMI ต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มเห็นการชะลอตัวการจ้างงานเราก็คิดว่าก็มีโอกาสที่ดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยอาจจะลดได้ประมาณสัก2ครั้งได้ค่ะ
อืมแบบนี้เรามองสถานการณ์เรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกยังไงบ้างครับหลายตลาดที่เคยคึกคักก็อาจจะเริ่มแผ่วๆลงมาบ้างบรรดาบริษัทจดทะเบียนยังพอมีกำไรน่าสนใจเข้าไปลงทุนกันอยู่มากน้อยแค่ไหนครับ
จริงๆเป็นภาพที่น่าสนใจมากเลยในเรื่องของตลาดจริงๆจะเห็นว่าในเรื่องของตลาดครึ่งปีแรกนะคะก็ถือว่าปรับตัวได้ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลยก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเราเห็นภาพการฟื้นตัวนะคะแล้วก็จะเห็นว่าพอการประกาศงบไตรมาสหนึ่งออกมาเนี่ยก็จะมีการปรับประมาณการของทั้งปีของปีนี้ขึ้นด้วยนะคะก็จะเห็นว่าเป็นภาพที่ดีในเรื่องของการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนที่เห็นอัตราการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วถ้าเรามองต่อไปนะคะใน quarter 2ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งใกล้แล้วล่ะที่ในช่วง week นี้ week หน้าเนี่ยก็จะเริ่มมีการประกาศงบของตัวหุ้นของสหรัฐนะคะเริ่มกลุ่มแรกเช่นกลุ่มธนาคารเป็นต้นนะคะ ก็เรามาดูเนี่ยภาพรวมนะคะในเรื่องของงบการเงินไตรมาส2เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีภาพที่ดีต่อเนื่องนะคะอย่าง quarter 1เนี่ยการเติบโตของกำไรเนี่ยอยู่ประมาณสัก 5% แต่ถ้ามาอยู่ที่ quarter 2เนี่ยการเติบโตของกำไรเนี่ยโดยเฉพาะของตลาดสหรัฐเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นมาประมาณ 9% year on year นะคะแล้วก็ถ้าต่อไปอีกใน quarter 3 quarter 4เนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะก็คืออย่าง quarter 3คิดว่าโตได้ประมาณสัก 8% แล้วก็ quarter 4เนี่ยโตกระโดดเลยประมาณสัก 14% นะคะเราก็มองว่าในเรื่องของความแข็งแกร่งในเรื่องของความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวหนุนที่ทำให้ดัชนีเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อไปได้นะคะแล้วก็อย่างตลาดที่ ครึ่งปีแรกเนี่ยตลาด winner เลยที่มีผลตอบแทนอันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็คือตลาดญี่ปุ่นนะคะอันนี้เนี่ยเรามองว่าผลตอบแทนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะไม่หวือหวาเท่าในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าภาพในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ยังน่าจะเป็นประโยชน์อยู่เนื่องจากว่าในเรื่องของค่าเงินเยนเนี่ยที่มีค่าอ่อนค่าค่อนข้างมากตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นประโยชน์กับตัวของหุ้นของญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะเราแนะนำนะคะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะพอมองภาพรวมลักษณะดังกล่าวแล้วเรามีธีมการลงทุนที่น่าสนใจหรือว่ามีไฮไลท์ยังไงในการเลือกลงทุนบ้างคะ
ค่ะก็ธีมการลงทุนนะคะของทางบลจ.ดาวโอที่แนะนำให้คุณลูกค้านะคะที่สามารถเข้าลงทุนได้ในระยะกลางถึงยาวนะคะก็คือธีมแรกเลยเนี่ยเราก็คิดว่าในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะที่จะมีโอกาสลดลงในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะอาจจะ1หรือ2ครั้งแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมีโอกาสลดได้ถึง4ครั้งทีเดียวนะคะตรงนี้เนี่ยเรามองว่าซีรีส์ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือจะเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะที่มี valuation ที่ค่อนข้างสูงนะคะในส่วนนี้แล้วก็ประกอบกับในเรื่องของกระแส AI นะคะที่ มีผลกระทบเนี่ยค่อนข้างมากเราคิดว่าพัฒนาการทางด้านต่างๆของบริษัทเนี่ยจะพัฒนาไปด้านนี้ค่อนข้างมากนะคะเราก็คิดว่าในเรื่องของธีมแรกในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ขอแนะนำเป็นในเรื่องของกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลักนะคะก็อาจจะเน้นไปในกลุ่มสหรัฐซึ่งเป็น leader ในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะอันนี้ก็จะเป็นธีมแรกส่วนธีมที่2นะคะก็อยากจะให้ลงทุนในประเทศที่ค่อนข้างจะมี
ครับ
growth นะคะที่ค่อนข้างจะดีเมื่อดีกว่าประเทศอื่นโดยเปรียบเทียบนะคะก็ตลาดที่เราเลือกเนี่ยก็คือเป็นตลาดอินเดียนะคะก็อินเดียเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่หลังเลือกตั้งมาเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยก็ไม่ได้แผ่วเลยนะคะก็อาจจะมีตกใจวันที่ทราบผลการเลือกตั้งว่าคุณโมดีเนี่ยอาจจะได้รับการจัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากโดยสมบูรณ์พรรคเดียวนะคะก็จะเป็นการฟอร์มรัฐบาลแบบผสมนะคะหลังจากนั้นมาเนี่ยก็คือตัวเลขของเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยก็เติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ PMI ทั้งภาคการผลิตภาคการบริการเงินเฟ้อเนี่ยก็มีการปรับลงลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยซึ่งเราคิดว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่ตัวของ RBI นะคะหรือว่าธนาคารกลางของอินเดียเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยได้นะคะ
ครับ
เรามองภาพในเรื่องของความต่อเนื่องของเศรษฐกิจนโยบายของคุณโมดีเนี่ยก็น่าจะช่วยทำให้ในเรื่องของตลาดหุ้นอินเดียเนี่ยไปได้ต่อเนื่องอีกหนึ่งประเด็นนะคะก็คือในเรื่องของ การเลือกตั้งของสหรัฐที่จะมีขึ้นนะคะ เราก็คิดว่าในเรื่องของกระแสในเรื่องของ trade war ต่างๆ ที่จะมีกับจีนเนี่ยน่าจะมีความรุนแรงที่มากขึ้นนะคะ ประเทศที่ได้รับผลกระทบในเชิงบวกเนี่ยก็คือจะเป็นอินเดียนะคะ เนื่องจากว่า FDI เนี่ยก็จะไหลมาในส่วนนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือล้อไปกับในเรื่องของกระแส AI นะคะ แล้วก็ valuation ของประเทศที่ถูกด้วย ก็คือเราแนะนำเป็นตัวของกองเกาหลีนะคะก็ผู้ลงทุนสนใจเนี่ยก็สามารถติดตามในเรื่องของการลงทุนในเกาหลีใต้ได้
ครับ
เนื่องจากว่าการเติบโตของประเทศเนี่ยค่อนข้างจะดีเลย การส่งออกในเรื่องของเทคโนโลยีชิปต่างๆเนี่ยเป็นตัวหนุนนำนะคะ ที่ทำให้ GDP เนี่ยค่อนข้างจะเติบโตได้ดี แล้วก็ในเรื่องของ valuation ของตลาดเนี่ยยังถูกอยู่ด้วยเทรดอยู่แค่ประมาณสัก
ค่ะ
10 เท่าเท่านั้นเองนะคะสำหรับตลาดเกาหลีค่ะ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณนิสารัตน์
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ